นายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาพร้อมด้วยนายกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยานะคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมเปิดเส้นทางโครงการททท.ทัวร์อารยสถาปัตย์ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพแล้วก็การท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลกรุงเทพพัทยาซึ่งเป็นการขยายผลนะคะแล้วก็กระตุ้นการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลอย่างต่อเนื่องทั่วถึงเท่าเทียมแล้วก็ยั่งยืนพร้อมเยี่ยมชมความพร้อมของสวนนงนุชพัทยานะคะในเรื่องของอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลซึ่งประกอบไปด้วยห้องน้ำเอ่ยทางลาดลิฟต์ สระว่ายน้ำนะคะป้ายบอกทางรถชมวิวรวมถึงที่พักสำหรับผู้สูงอายุแล้วก็ผู้พิการด้วย จากนั้นนะคะได้ชมสวนสวยมากกว่า หกสิบ สวนและก็ศูนย์การเรียนรู้ของทางสวนนงนุชพัทยาและอีกสิ่งหนึ่งค่ะที่สวนนงนุชพัทยานั้นได้ทำมาอย่างต่อเนื่องก็คือการมอบโอกาสให้กับผู้สูงอายุ ซึ่งมีอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไปค่ะเข้าฟรีทุกวันศุกร์ผู้พิการแล้วก็ผู้ที่ติดตามเข้าฟรีทุกวันด้วยค่ะ
อืม ครับ เออนี่เป็นโครงการททททัวร์อารยสถาปัตย์พูดง่ายๆหนึ่งในอารยสถาปัตย์ก็คือต้องส่งเสริมให้คนทุกกลุ่มเนี่ยสามารถไปท่องเที่ยวได้หนึ่งในนั้นก็คือสถานที่นี่แหละฮะรูทท่องเที่ยวคือกรุงเทพพัทยาพัทยาก็มาที่สวนนงนุชเพราะฉะนั้นสวนนงนุชเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้พิการใช้รถเข็นวีลแชร์นะหรือว่าผู้สูงอายุที่เขาแหมจะมาเที่ยวสวนแล้วเดินไกลๆไม่ไหวต้องใช้รถเข็นเนี่ยก็สามารถไปได้ทุกที่เพราะว่ามีทางลาดมีห้องน้ำสำหรับผู้พิการ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืมอำนวยความสะดวก
คนที่ใช้รถเข็นวีลแชร์ได้
ค่ะ
นะครับ